สวัสดีค่ะพี่น้องจ๋ามื้อนี้อายสิพาพี่น้องมาเฮ็ดเมนูตำถั่วเนาะจ๊ะเนาะเฮ็ดง่ายๆสไตล์ KPP ไผบ่แซ่บอายแซ่บเนาะจ๊ะเนาะวัตถุดิบก็มี มักถั่วจ้ะมักถั่วฝรั่งมักถั่วอยู่ร้านไทยบ่มีร้านไทยบ่มีผักมาจากไทยเลยบ่มีหยังจ้ะมีแต่ อาหารกระป๋องของแห้งหั้นนะพอได้กินอยู่ แล้วก็ มีผักสะเดา แอนดิฟหรือว่าผักหัวปี มีกุ้งกับแก้มจะมีขิงได้แล้วก็มีพริกปาปริกาแรดิสแล้วก็กุ้งไอ้ว่าหรือยังโอ้ย บ่เป็นอย่างเนาะเพราะว่าสมองไอ้มันน้อยนะพี่น้องแล้วก็มีข้าวปุ้นจ้ะมะเขือเคือกระเทียมแล้วก็เผ็ดแห้งเนาะ ลงมือเฮ็ดกันเลยจ้ะมื้อนี้นะสิออกไปข้างนอกเนาะไปซื้อของจ้ะไปซื้อของออกดูขนาดเลยอาทิตย์นี้สองเทื่อละ โอเคพี่น้องจ๋าลงมือทำกันเลยมื้อนี้ใส่มะเผ็ด บ้านอายเอิ้นว่ามักเผ็ดเนาะบางคนถามว่าทำไมเรียกมักเผ็ดมักเผ็ดบ้านอายค่ะนะกุสุมานะเอิ้นมักเผ็ดจ้ะอาจสิมัดสกุลเลยก็ได้ มันเป็นมักถั่วฟักยาวฝรั่งเนาะ ผักเน่าผักเน่าก็คือผักสะอมเด้ผักสะอมมาเอิ้นผักเน่าจ้ะบ้านอายนะ สาวสกลคนโก้โอ้โหโอ้โหมันโก้จริงๆว้าวดูคือเก่าจ้ะมาส่งนี่มีแต่เว้า บ่ได้อิ่มหยังดอกเด้ออิ่มคำเว้าคำจาเนี่ยละจ้ะ พูดละมาบัดนี้บรรเลงจ้ะ เกลือ เกลือเทศ หมากเล่นอันเดียวกันอยู่บ่สามอย่างนี่อันเดียวกันจ้ะ มะเขือเทศเนาะ พนมมือไหมจ้ะ ไปโคกไปดงจ้ะ โอ้ยไปหาเห็ดเพาะบ้านเฮาเห็ดเพาะแล้วแต่กุสุมานบ้านอายยังบ่ออกเลยจ้ะ เลยพี่สาวบอกว่ามาแม่มาแม่ว่าซั่นอยากไป เมื่อ แต่ว่าไปใส่บ่ได้จ้ะ มื้อนี้นะอายจะใส่น้ำมะขามเปียกได้จ้ะอายมีน้ำมะขามเปียกได้ไหมนะผสมน้ำเนาะ จะได้น้ำคุกคีคุกคี เมื่อกี้ใส่น้ำตาลเด้อไอ้ว่าพิษอาม่าบัดนี้ เดี๋ยวนี้นะใส่แต่ผงนัวเพราะว่าบ่ได้กินปลาแดกของพี่ใหม่แล้วเด้ซะปลาแดกของพันท้ายเพิ่นออกทาง เค็มๆเนาะ คุรัวบัดนี้คุรัวคุรูนางอ้ว เสกโลโซซิดซ้ายอยากเจอขาล็อกแบบไอ บ่ค่อยเป๊ะ ขึ้นไปปรุงเพิ่มเติมกันเด้อ ปลาแดก ใส่ปลาแดกตอนบ่ ตำถั่วฝรั่ง มาได้อจ้ะเด้อแล้วข้าวปุ้นก็มีอะเจาะเดียวจ้ะข้าวปุ้นเหลือ ว่าง่ายตำถั่วเนี่ยมันก็พอแบบ กินได้ให้มันแซ่บคือตำถั่วบ้านเฮาก็เป็นไปบ่ได้จ้ะมันเป็น ตำถั่วฝรั่งหั้นนะ มันจะออกแบบหวานๆมันบ่เหนียวคือถั่วบ้านเฮา แต่ก็โอเค แคบหมูนี่บ่แม่นของไทย เลียนแบบ แคบหมู ของจีน กินข้าวแล้วสิออกข้างนอกได้ปะเนี่ย หาซื้อของ บรรยากาศดีมื้อนี้นะ ฟังเสียงนกเสียงกา ถั่วหวาน กุ้ง กุ้งนี้ซื้อแบบนี้มาเลยจ้ะ กุ้ง เป็นกุ้งสุก เพราะว่า บางมื้อก็คือมีกุ้งดิบ บางมื้อก็บ่มีจ้ะ เพราะว่าอยู่นี่นะ เขาบ่ได้ เพาะ บ่แม่นเพาะดอกเลี้ยงกุ้งขาย นำเข้า สะเดา บรรยากาศดี สะเดานี่อย่าทำเป็นเล่นกับเราเด้อจ้า อายคิดว่าอายนะธาตุแข็งเนาะ อายกินหลายแฮงเลย สี่รอบเข้าห้องน้ำ โดยส่วนมากอายเป็นคนที่ เข้าห้องน้ำยากนะอายเลยอยากลองเนาะเขาบอกว่าเป็นยาระบายชั้นดีทื่นไปเลยแหละ หลายกำเติบ อือหือ บอกได้คำเดียว เลิศ ระบบขับถ่ายคล่อง อายสิไปหา เก็บไว้แล้วอายสิไปอัดช่องฟรีซไว้จ้ะ เพราะว่าระบบขับถ่ายอายบ่ค่อย work มาได้จ้ะยาย พี่แล้วก็ ทุกๆคนนะจ๊ะเนาะมากินข้าวนำอายจ้ะ ตำบักถั่วได้แมะโพะ พี่น้อง ขิง จากสิบ่มักกิน สงสัยได้กินประจำมันก็แซ่บของมันอยู่แล้วล่ะเนาะ แคบหมูแบบเป็นมันบ่ค่อยมี สงสัยต้องเฮ็ดเอา บ่แกะ แคบหมู แคบไก่ อยู่ต่างประเทศนี่อยู่เกาหลีเด้อหลายแรง จะเอาแบบยี่ห้อหยัง มีทุกยี่ห้ออยู่เกาหลี คนไทยหลายเนาะ ของไทยก็เลยหลาย ผักหัวปีหรือ Endive นี่บ่ได้แซ่บเด้อจ้ะ ขมนิดๆ ฝาดๆ นับนิ้วท่ามื้อที่เหตุการณ์มันกลับมาปกติอ้ายอยากออกข้างนอกคักขนาดเลยอ้ายอยากไปทะเล อยากไปหาหอย บ้านเราเนาะอ้ายว่าเหตุการณ์ดีขึ้นแล้วนะ ยอดติดเชื้อบ่ปานใดหั้นนะ คำใหญ่ๆจ้ะ ดำเข้าไปไผบ่แซ่บไอ้แซ่บ หัวจนเจ็บท้องพะยาละเว้าคำนี้ แคลเซียมเด้อเปลือกกุ้งนะ พริกแห้งตัวเนี้ย ใส่นิดเดียวก็เผ็ดเผ็ด เอามาจากไทย อ้ายบ่กล้ากินสะเดาหลายเพราะว่าอ้ายสิไปข้างนอก ถ้าตอนแลงเนี่ยจัดหนัก อ้ายเบิ่ง อ้ายติดตามคนอย่างนะกลุ่มหาเห็ดในต่างแดนนะพี่น้อง มีคนหนึ่งเก็บสะเดาพิษ อยู่นอร์เวย์ เจ็บท้องว่าซั่น พี่น้องจ๋าเก็บผักป่า ระวังแหน่เด้อจ้ะเพราะว่าช่วงนี้นะหมอ พยาบาลนี่เพิ่นเฮ็ดงานหนักจ้ะถ้าเราเป็นอิหยังไปบัดนี้ คือบ่ อยู่ต่างประเทศนี่คือเราบ่สามารถย่างเข้าไปโรงพยาบาลได้เลยเราต้องโทร เราต้องโทรเนาะ แล้วเขาก็บ่ได้รักษาเราเลยเด้อจ้ะ ช่วงนี้เพิ่นแฮ่งยุ่งๆแบบนี้ เออ เขาสิปะให้ตายเท่านั้นแหละกินทั่วทีปทั่วแดนหลาย บ่อยากบอก ระวังเด้อระวังหน่อยเด้อบอกว่า เพราะว่า เพิ่นยุ่งเนาะหมอพยาบาลเดี๋ยวนี้นะ เคยบอกอยู่ฝรั่งเศสเนี่ย ถ้า เข้าไปเลยนะ เพิ่นบ่รักษาโทรไปเพิ่นก็ให้เบิ่งอาการจ้ะ ถ้าสมมุติเป็นโรคเป็นหยังไปเนี่ย โรงพยาบาลเต็มอ้ายบอกแล้วพยาบาลบอกว่าโรงพยาบาลมันเต็ม <coughs> เขาสิให้เราเบิ่งอาการอยู่เรือน จนแบบเป็นหนักอีหลีนะ เขาถึงมารับเรา ฉะนั้นช่วงนี้นะ รักษาตัวเจ้าของดีๆ อีหลีเดะ เป็นหยังไปบัดนี้นะ พยาบาลก็ มันบ่คือบ้านเราเนาะ เป็นหยังก็ย่างเข้าโรงพยาบาลเลย อยู่นี่ต้องนัดต้องนั่นต้องนี่หลายๆสิ่งหลายอย่าง ลำบาก ปลาแดกตัวนี้นะ บ่ค่อยเวิร์กอาย อายคิดฮอดพี่ใหม่ หาซื้อบ่ได้ ร้านไทยอยู่ตรงอายอยู่นี่มีสามร้าน บ่มี บ่มีปลาแดกพี่ใหม่เลย เหลือข้าวเหนียวประมาณสองคำนี่แหละในติ๊บ ลืมว่าสิเอามากิน เหลือเมื่อวาน ถั่วนี่ กินดิบหวานหวาน ถั่วหวานนี่ ถั่วลันเตานี่ เป็นคือสินั่นๆ แล้วล่ะ พริกไบโอ ปลอดสารพิษ หน่วยน้อยๆ ป้อมๆ บ่หวาน บ่แซ่บ พ่อใหญ่ซื้อมาให้ สิกินอยู่ แต่มื้อนี้คงสิอิ่มละ กุ้งนี่นะ ไปห่อแบบหมูกระทะนะ ใส่เมี่ยง ใส่สลัด ห่อสลัดนะ แซ่บๆ เด้อ แมงวี่ อิ่มแล้ว ครับ อิ่มแล้วเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกคนที่มากินข้าวเป็นหมู่หลายๆ เด้อค่ะเด้อ เจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอบคุณค่ะ